สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับผมกับ เกม Feeling ครับผม อันนี้ก็เบื่อๆไม่รู้จะ cast เกมอะไรเราก็เลย ลองมา cast เกมฮาๆดูครับ เกมคลายเครียด ผมก็ ยังไม่รู้ชื่อเกมนี้เหมือนกันนะว่ามันชื่อเกมอะไร มาหาเจอมา Do Whack Your Teacher คงจะเกี่ยวกับว่าเวลาครูบ่นแล้วเราอยากทำอะไรมากกว่าครับ น่าจะเป็นเกมแนวคลายเครียดนะครับ ผมว่า แล้วก็เกมนี้ไม่เหมาะกับ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปีขึ้นไป ผู้ใหญ่ควรมีคำแนะนำ ควรมีความใกล้ชิดให้กับเด็ก บ่นมากนะกะจึ๊กว่า โอ้โห ผมว่าเกมนี้ <laughs> ถ้าเด็กเล่นเนี่ย รับรองมันจ้วก โอ้โอ้ สะใจเหลือเกินครับผม อ๋ออ๋อโอ้โห เป็นกูตายตั้งแต่ทีแรกแล้วนะ เกมนี้ไม่เหมาะกับเด็กจริงๆด้วยล่ะครับ <laughs> เฮ้ยผม เอาไงต่อดี อ้าว เดินกลับบ้านด้วย แทงเสร็จแล้วเดินกลับบ้าน เกมนี้คุ้นๆในของมันมีเกมคล้ายๆแนวแบบนี้นะครับ ทำงานที่เดียวออฟฟิศครับผม เป็นเกมแนวออฟฟิศ พ่น
Dare you!
โอ้โอ้โหดร้าย น้องๆเห็นก็อย่าทำเป็นตัวอย่างนะครับผม มันโรคจิตครับค่ายอย่างเงี้ย <laughs> ว้าว บ่นมากนะกับปัก ปัก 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 แหมเกมนี้เนี่ยเครียดจากฮอนเนี่ยเครียดจากวอร์ซีนะครับ มาระบายได้แล้ว ปัก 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 และยิ่งวันไหนนะครับ เจอการบ้านเครียดๆนะ Teacher เซอร์ไพรส์ มันคืออะไรวะ เยสแค่ มันเป็นเกมอะไรที่บอกได้คำเดียวว่าคลายเครียดครับผม สบายสบาย เอาโหฟัดโลด้าโอยโป โอมากอน หนังสือฉันอยู่ที่ไหน
I am ashamed of
นี่อ้อย Jack and Goblin เคยอ่านไหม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 หนังสือที่กูเขียนขึ้นมาเคยอ่านไหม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  ไอสัตว์ กูหยิบผิดเรื่อง ไว้ที่เดิม โหย โหดร้าย เดี๋ยวนะผมใช้อะไรไปบ้างเนี่ยกระเป๋า ล่มไม่ได้ อ้าวกาน้ำร้อน อ้าว <laughs> โอ้ เรียกร้องความสนใจโอ้โหโอ้โหนี่ครับมุกนี้เด็กๆเด็กๆนำไปใช้ได้ครับแต่ว่า เอ้ยพูดผิดครับนำไปใช้ไม่ได้นะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย เหลืออีก3อันนะครับเหลืออีก3อัน โอ้โห3อันนี้ เอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรดี เย็ดเค สารบ่นนักเหรอเป็นมนุษย์ไฟฟ้าซะเลยอ้าว <laughs> เฮ้ย นึกว่าจะเอาไฟช็อต โอ้ภาพนี้ มันเป็นการทารุณต่อเด็กที่อายุต่ำกว่า6ปี อย่ามาดราม่ามาม่าคลิปผมอ้าวไม่ทันเลยตายซะละ กูดราม่าไม่ทันเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> เราก็ว่าโดนแบน เรามาหา รายละเอียดต่อไปด้วยครับ เหลืออะไรที่ยังไม่ได้เอามั่ง ไอ้กรรไกรเอาหรือยังวะ อาจารย์ตัดผมหน่อยไหม
Dare you? I am ashamed of you.
โอ้โห โหดกว่า assassin อีก โอ้โหชอบฉากนี้จังเลยเลือดพุ่งปิสปิส ไม่ใช่ เฮ้ยเก้าอี้ ฟัดโลดา โอ้โหไม่จบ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  เอ้ย โอ้ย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  ผม <laughs> อีกสักพักก็ถึงเวลาต้องจากกันแล้ว อ๋อเราก็นึกว่าทำจริงครับผมเห็นไหมครับ แม้แต่ในเกมเขาก็ยังให้รู้ว่ามันเป็นแค่ความฝันครับสำหรับน้องๆหนูๆที่ดูก็ให้รู้นะครับว่ามันเป็นแค่เกมครับอย่านำไปใช้ในชีวิตจริงครับ ถ้าเครียดจากชีวิตจริงก็มาลงที่เกมครับผม หรือไม่ก็ลงที่ข้อมือ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม